เอาหนักกันไปกูมี buff ให้มึงไม่ต้องห่วง buff มึงอยู่แล้ว
เมื่อกี้ของกูเลเวล9ใช่ไหม
ช่วยได้ช่วยได้ อ่าฮะใช่
เออ
ถึงอย่างมึงไม่เท่าไหร่
เวล9มั้งเดี๋ยวกูเช็ค
เข้าอัพเข้าใส่แต่งก่อนนี่แหละ
สูเจ้าจะรีบไปไหน
มี
อู้ดาบบวก10 damage สูงสุด20อ่ะบวก magic damage ด้วยบวก INT บวก
เนี่ยมึงมีแค่นี้ก็พอแล้ว
เออ เล่มเดียวก็อยู่
อะไรวะเป็นเวลาที่รอมาเนิ่นนานใช่ไหม
เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน
เออ
A8 Change to half damage ตอนนี้
ถุงมือถุงมือ
Lightning Resistance
กันสายฟ้า
แต่ว่ามันมี Defense
สายฟ้าไอช็อปไปดิ
เก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้ก่อนก็ได้
defense สูงกว่าสายฟ้ากูนี่แหละ
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
เก็บไว้
มอนไม่มีสายฟ้าสักตัวมีแต่ไอช็อปแบบเปรี้ยงเอาเปรี้ยงเอา
งัวศาสตร์สายฟ้าอยู่อะซัดแหลกอะสายฟ้ากูอะของกูล้วนๆเลยไฟฟ้าเมื่อกี้
ใส่เนี่ย โอเค
บวก boost silver boost necklace ซื้อ potion เพิ่มไหมล่ะ
ไม่ต้องก็ได้
ลำสบาย
เก้า
อ่ะปามีอะไรจะอัพจะใส่เข้าไปอีก จริงถ้าเกิดว่าอยากให้มันช่องมันประหยัดประหยัดก็ใส่ยาเพิ่มเลือดแค่ชิ้นเดียวก็ได้
ป๋าใส่ขวานใหม่เลยป๋า
Stun time 50%
Underwear damage บวก20อะเยอะเคโคตรเยอะ อันนี้บวก stun reduce ก็คือทำให้ stun น้อยลง
ใส่นี้แล้วกันแล้วก็เอานี้ออก
เอาอะไร
อันนี้ออก
ไม่ถ้าเกิดจะเอาแบบ6ขวดก็ซื้อยาใหญ่ทีเดียวก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย มีอยู่แล้วไง2อันนะใส่2อันด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ใส่2อันเลยเหรอ
เอานี้ออกเอากดออกไง อีนี่ไงกดสามเหลี่ยม
อ่าฮะ
แล้วก็อันนี้น่าจะ เฮ้ยอะไรวะ
change ก็คือสลับช่องไงสลับช่องสวิตช์สลับช่องไง อ่าฮะ มีการจัดช่องมากขึ้น
เดี๋ยวนะแล้วก็อันนี้
รวบรวมระบบมากขึ้น
ไม่ต้องเปลี่ยน ลอง test ดู
อันนี้ไม่ปลา
เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันได้ไหม
ไม่ปลาทิ้งว่างั้นนะนี่ <laughs> อ่าฮะ
อ่ะพอยัง
อ๋อคือเป็นขวานนี่แหละ
อ๋อสลับซึ่งสลับก็จะมี
เฮ้ยเดี๋ยว
delay ด้วยโอ้โห จะมี delay ด้วย
เมื่อกี้อะไรวะ
มี delay ด้วยไงเวลาสลับ แล้วอันอีกอันไปไหนแล้ว
เดี๋ยวกูลืมเปลี่ยน
นั่นไง โอ้
อ๋อเออเจ๋ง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 
ลืม equip อันนู้นไปด้วยไง
เจ๋ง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  L1O L1O โอเค
สลับ equip ได้บอกแล้ว
นี่
สลับซึ่งจะ delay เวลาสลับมี
นี่
cooldown ด้วยนิดนึง
งั้นปาขวานไป
แล้วของกูละอ่ะโอเคอัมปาขวาแล้วอ่ะ ต้องรอ delay ด้วย
แล้วก็ดีเลย์สามเหลี่ยม
ปั๊บ อีกอันก็จะหายไป
หายเออ
นี่นี่เองไม่ต้องไปเก็บก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหม คาถากูละมีอะไรดีขึ้นไหมไม่มีเลย spell กูก็เต็มช่องไปหมดแล้วตอนนี้ spell กูเต็มไปหมดเลย
พอก่อนไหมเนี่ย
เอางั้นล่ะพอก่อนไหมล่ะ
มึงเบื่อมึงเบื่อ
ไม่
เฮ้ยเอาอีกสัก quest นึงดิ
ไม่มันไอ้นั่น
มันจะมา
เออ
เออมันจะมา
ให้พี่วินเล่นแทน พี่วินสร้างตัวละครใหม่มาเล่นแทน
เอาไว้พี่ มา
เอางั้นเหรอ
ออกไปหน้าสร้างตัวละครดิ
โอเคมาตามมา เชิญกาแฟไปเข้าห้องน้ำได้
อ่ะยังจะเล่นต่อ ชิว
โอ้ยแป๊บเดียวเองกาแฟ
โอ้โหคุณน้องสบายเนาะนอนแช่ ถังเหล้าถังเบียร์
เหล้า แช่เหล้า
โอเค
แช่เหล้าเมาเบียร์
ก็นี่ วินก็เลือกไปที่
Create new
create new
เยอะเนาะ
อ่าฮะแล้วก็เลือก
อะไรวะเนี่ย
กด O ทีนึง
โอ้
มี fighter ที่กาแฟเล่นเมื่อกี้ มี sorcerer ที่กูเล่นแล้วก็ wizard มี dwarf ลุงแล้วก็เอลที่ไอ้ป๋องเล่นแล้วก็อเมซอนที่ไอ้เกตเล่น
ก็เลยตัวเดียวสินะที่กูน่าเล่นได้
แล้วแต่จะเล่นตัวซ้ำก็ได้ไม่ว่าเพราะมันเปลี่ยนสีได้มันเปลี่ยนสีได้ไงมันซ้ำก็ได้ไม่ว่ากันไม่มีใครว่าอยู่แล้ว
edit name เอ๊ะแต่รู้สึกว่านักธนูมันจะไม่ใช่ไอแบบที่อะไรวะยิงธนูนี่ใช่ไหมเป็นแบบไล่เตะ
จริง มีสองสายไงสายเตะสายยิงไง
อ๋อ
เพราะว่ายิงธนูเก็บได้10ได้10กว่าลูกเองแล้วก็ยิงพอยิงหมดก็เข้าไปเตะเอา
ไม่เอาไอ้เหี้ย
คนละสายเลยทีเดียว
E Z ตัวใหญ่หมดเลย
ไม่สนครับเท่จริงมันขยับได้นะ
N
edit type ของตัวอักษรได้ด้วยนะ
แบ็ค
อันนี้สีเลือกเอา
แบ็คสไฟ
นี่สีแดงสีดำ
สีเกย์ สีอะไรวะเนี่ย
อันนี้ออกเทาๆดำๆไง Black Sapphire สีหมกม่วงๆสีออกกลางคืนอะไรเงี้ย Violet อันนี้ Blue
อันนี้ดีกว่า
อันไหนอันนั้นอ่ะภาษาอันนี้ Voice
เจ็บแอร์แน่นอน
แน่นอน
อะไรวะเนี่ย
วันนี้เป็นวันนี้ไม่ต้องก็เลยเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับคำเวลาที่ตัวละครถูกเลือกถูกตายอะไรเงี้ยแบบว่าเล่นออนไลน์อ่ะแล้วก็
เครียดเลย
อ่าฮะ
เลือกตัวมึงอ่ะฮะ กด O ป๋า
แล้วไงต่อ
O Amazon
เลเวลหนึ่งเองเหรอ เลเวลหนึ่งเอง
ต้องพาเวลพี่วินเก็บเวลอย่างเงี้ยโคตรนานอย่างเงี้ยสนาแล้ว
จบ cast ไหม
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้เอา quest เลยนี่
พากูไปดันโหดๆอ่ะแล้วกูอยู่แนวหลังเนี่ย
ก็อย่างนั้นก็ได้อ่ะลองฝึกมันจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมในการตีโอก็เป็นใช้เวทถ้าเหมือนกูนะถ้ากดค้างของเหมือนของกูเป็นชาร์จเนี่ยชาร์จ mana อ่าฮะ
นี่สี่เหลี่ยมช้ามานะ
สี่เหลี่ยมค้างชาร์จ mana นี่ออกยิงออกมาอันนี้มึงเข้าอันนี้ สอนเล่นก่อน เอ้ามีภารกิจให้ด้วย
What the
โหเยอะแม่งน่ากลัว
เอา
อ่า เขาพยายามบอกเราอ่าฮะ
ว่าหมาตัวนี้ <laughs> เป็นญาติใคร
ไม่ใช่หมาไอ้ละลุงนี่ไงกดโอมึงอะเข้ามันต้องกดโอ
You can give him a coin if you feel pity for him.
คนที่เข้าจะได้ตอบไงอะไรเงี้ยต้องจ่าย1เหรียญจ่ายไหมจ่ายเลย
He doesn't even acknowledge the coin.
เขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเหรียญมันคืออะไรอะไรเงี้ย
เวรกรรม
You probably won't be able to communicate with him,
คุยอะไรเขาไม่ได้
no matter how long you strain.
อ่า ก็เลยจบแค่นี้
เอาเงินไปฟรีๆสินะ
1 เหรียญใช่ วิ่งมาตรงนี้ก่อนวิ่งมาไกลๆก่อนจะได้ไม่เข้าบ้านเข้าบ้านอ่ะตรงเนี้ยซ้อมตรงนี้ได้ เนี่ยจะมี skill การกดขึ้นก็เป็นท่าหนึ่งกดลงก็เป็นท่าหนึ่งอะไรเงี้ย โอจะเป็นการตีด้วยเวทของเราถ้าของมึงเหมือนของกูนะ เนี่ยของมึงเป็นไฟ น่าจะเป็นจากคาถาเริ่มต้นเป็นคาถาไฟอ่ะแต่ของกูเป็นคาถาไฟฟ้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
กระโดดก็ท่าหนึ่งอะไรก็แล้วแต่โหเข่าไปนู่นละ
แล้วสามเหลี่ยมอ่ะสามเหลี่ยมก็
ประมาณนี้ สามเหลี่ยมมันเป็นเหมือนกับไอ้ช่อง shortcut อ่ะยังไม่มีใช้
อ๋อ
ใช่ไหม
มานาดูตรงไหนวะ 300
นี่ก็ที่หัวมึงไง
อ๋อ
เรียบร้อยมีนักเวทใหม่คนละ
เดี๋ยวไปเอา quest ก่อนไหมวินเอ้ยช็อป
ไปเอา quest ไปกด job ก่อนไปกดรับ quest ก่อน
ไอช็อปเว้ยวินยังไม่ได้นี่ใช่ไหมต้องไป
ก็ต้องเล่น quest ใหม่ไอ้วินอ่ะต้องเล่นพา quest ใหม่อีกรอบ
When you tell him that you can't.
เอาเพื่อ
บอก ได้แล้วเย่เห็ดทั้งนั้น คนวาดชื่ออะไรนี่ไง เทพจริงๆวาดได้ยังไงเนี่ย
นั่น
ไม่อัพด้วยกู <laughs> ชิบหายไม่อัพสักที มี2 point แล้ว <coughs> อยากอัพ skill buff เพิ่มอ่ะอยาก buff ได้นานๆหลายๆครั้งอ่ะน่าจะดี ไหนว่า skill buff ต้องรอเวล10อีกเวลหนึ่งเอ้ย10แล้วนี่หว่า ต้องเวล13อัพได้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
เชี่ยอยากอัพแล้ว
เย็นไว้
ตัวอื่นก็ไม่ค่อยสนใจแล้วอันนี้สร้างอาหารเดี๋ยวค่อยไม่ค่อยได้ใช้แล้วช่วงนี้
เยอะชะมัดเลยเว้ย
ออกเลยออกเลยอย่างงี้เก็บไว้ก็ได้มั้ง
skill เยอะใช่อันนี้อะไรเนี่ย ชาร์จ MP เร็วขึ้น เอานี่แหละชาร์จ MP เร็วขึ้นกูใช้ MP กูเยอะ
โอเคครบเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่ง อันนี้อะไร Spell Protection โอเคไป Common โอเคอันนี้บวก HR มา Reduce Cooldown นี่ทำให้ Cooldown น้อยลงHP กินอาหารเร็ว ไอ้นั่นอยู่ไหนวะไอ้ที่อะไรนะที่ mana เพิ่มเยอะเยอะขึ้นอยู่ไหนวะลืมแล้ว
เออบอกอยู่ตรงสีนั่นน่ะ
ฮะ
ไอเอโมดเออซอสเลอร์
ของ Sorcerer ใช่ไหม ไหนวะ อันนี้ Spell Ice Spell เออนี่ไงเอายังไม่ได้18เก็บและเก็บ เชิญ ใครจะเข้าต่อ
โอ้โห
เดี๋ยววินจะได้อัพหนึ่ง point
Did you find
ไม่พากูไปเก็บเวลสักทีวะ
1 point มึงอัพไปก่อนไงแล้วเดี๋ยวค่อยอันนี้อีกทีนึงแล้วคลายไปเก็บเวล
ไม่ไปเวลก่อน <laughs> พอยชักแม่งเก็บไว้เยอะเลยนะ
จ้ะตามสบายงั้นไปเดี๋ยวพาไปเลย
ดู skill 3 point
แต่กูนั่นโอเค
แล้วไหนว่าเลือกสายของมึง
ฮะ
เลือกสาย ที่มึงบอกว่ามีเลือกสาย
มันก็อยู่ที่อัพตัวละครนี่ไงซึ่งจริงมันก็อัพรวมไปหมดแหละแต่ว่า
อ๋อเหรอ อ๋อมันคือ
สำหรับพวกนักเวทอ่ะมันจะเหมือนกับไอ้คาถามันอยู่ที่คาถาที่เราใช้เข้าใจไหม
อ๋อ
อย่างที่เห็นนะที่ตอนแรกกูใช้คาถาน้ำแข็งแล้วก็มาใช้คาถาไฟแล้วก็เปลี่ยนไปใช้คาถาไฟฟ้าของมึงก็เหมือนตอนนี้ของมึงคาถาแรกเป็นคาถาไฟไง
แบบนี้ของกูแย่งกับมึงดิ
น่าจะคนก็น่าจะแย่งหน่อยหนึ่ง
อืม
เป็นบางชิ้นเป็นบางชิ้น เพราะของใส่มันจะสลับกันใส่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เราแย่งกระทะเหมือนกันชัดๆกระทะขาเอากระทะขา
ไม่รู้ดิกูว่ากูคาถาไฟฟ้ากูพอใจแล้วรู้สึกว่าแรงสุดแล้วไม่ก็คาถาน้ำแข็งสำหรับกู
มันต้องมีข้อแม้นอกจากเลเวลด้วยคืออะไรว่าเก็บ
มีเรื่องของเวลด้วยใช่
Air Category Skill Air Category คืออะไรว่า Air Category
air category คือ skill สาย air skill นี่ไง
อืม
skill ที่ใช้โจมตีระยะสูงไอ้กระโดดเนี่ยมึงต้องอัพตรงนี้ด้วย รับ skill นั้นได้เข้าใจไหม
อืม ลองเช็คดู
นี่ไง
โอเคเหลือเลเวลนี้
ต้องการอีกเวลหนึ่งใช่ไหม
เนี่ยครบแล้วครบแล้วเหลือเลเวลเราเอง
อ๋อเหรอ เวล9อ๋อ ไม่พอเก็บไว้ อัพต่อ
เดี๋ยวก่อน
ฮอฮอฮอ
นี่ครบแล้ว
Valiant Boost Max HP Max กินอาหาร อ่ะว่างกันไป เอาอะไรบ้าง
อืม
cooldown ก็ได้จะได้โยนขวาแล้วเก็บขวานเร็วแล้วก็โยนทิ้งแล้วก็เก็บต่อ <laughs> โคตรโหดเลย cooldown ลดลง อ่ะฮะ
เก็บกูดาวไว้ก่อนจำเป็นเหมือนจะจำเป็น
<laughs> อัพซะงั้นอ่ะ จ้ะตามสบาย จะไม่เข้ากิลจริงอ่ะไม่ดู quest จริงอ่ะ
อ่ะลุยเถอะลูก
ตามสบายมายิง
เอาเวลมันก่อนก็ได้
ตามนมกูมาเร็ว ยิงอ m ม z ซอนเวลาวิ่งก็เด้งเหมือนกันนะ
อืม
พอสมควรมีอยู่บ้าง แต่ sorcerer ใหญ่ใหญ่กว่าเยอะ ไป
เขาเน้นต้นขาเอา
เน้นอ่ะฮะ
เน้นต้นขา
อเมซอนก็ต้นขาแต่ว่าต้นขาไม่ได้มีกล้ามขนาดนั้น
ก็อมาซอนบอกแล้วอันมาซอนเขาเน้นต้นขา
เราไป6เลยเนาะทั้งนั้น
ใช่
quest สุดท้ายเรา
นี่ก็พอ กูว่าวินตายก่อน
เดี๋ยวกาแฟมาก็ต้องให้กาแฟเก็บตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
The Orc army presently controls Bilbaron,
รอครับรอ
the underground fortress built into the canyon.
อันหลอกขวา เป็นการใช้พวกอันนี้นะ cursor นะไว้สำหรับพวกแบบเปิดประตูเปิดอะไรเงี้ย
The king's army has been
อ๋อ
สั่
mounting a fierce offensive to try and reclaim the
งไอ้ ตัวนักไอ้ตัวโจรเปิดประตูให้อะไรเงี้ย
และ L อ่ะ L R
L มันเป็นเหมือนกับ shortcut ที่กูตั้งไว้ไงเนี่ย shortcut ต่างๆนี่ไงซึ่งมึงยังไม่ตั้งไงมึงยังไม่ได้ตั้ง
และ R อ๋อ R นี่หลบใช่ไหม
R นี่หลบใช่ โอ้ย ยังไม่พร้อมเลย ขาด ฟ้าผ่าไม่โดนใครเลย เจ้า
นอกมาช่วยเราด้วยเหรอ
อะไร
กาแฟ
ไม่ใช่ไอตัวลูกน้องไอตัว AI ไงมันก็กำเนิดเกิดเรื่อยๆแหละมันต้องให้ครบ4คนไง ไป เดี๋ยวของนั่นแหละ
เดี๋ยวของ
ไม่พลาดจริง <laughs> ไม่เดินชนมันเก็บให้เอง
เก็บของที่สามเหลี่ยมใช่ไหม อ๋อ
เก็บของเดินชนให้เพียงแต่บางทีมันต้องใช้ cursor ในการหันไปดูก่อนอะไรเงี้ย
ไอ้นี่ต้องมีของ
มีมั้ง นั่นไงเห็นยังได้แล้วนี่ยังไง อี งงแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สเลมมันใช้สำหรับเก็บพวก item ตกพื้นด้วยได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอพา จัดมา จัดมา พอพาแหลก สวัสดีเพื่อนไอ้ลูกทุตนีนเก็บมา ตามใจเข้ามา ชอบไฟฟ้าจริงเลย สะใจซิบชิบหายเลย กาแฟต้องเอาที่ฉีดไปด้วย
With a stone wall
อ่ะเปิ ด
doesn't look like it would give way unless you
โอ้ตัวว่าแม่งยก <laughs> ออกไปแล้วโอ้โหสุดยอด ตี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  ตีเวลา damage ทีละ7อะ damage เยอะมากครับท่ากูแม่งขอบคุณครับ เก็บครับเก็บ เป็นไหมพี่วินเป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ยอ๋อเก็บของมาแล้วดีมาก พยายามเข้าพี่พยายามเข้าไม่ยากหรอกเกมมันไม่ยากหรอก
หมดแล้วเว้ย
ก็อย่าลืมอ๋อ มี damage dealer อยู่คนเดียวมีอะไรนะมี tanker อยู่คนเดียวตอนนี้
แทงเกอร์สองคนแล้วมันโคตรสบายเลย
tanker แล้วกูโคตรสบายตอนนี้ไม่สบายแล้วตอนนี้เริ่มป่วยแล้ว
ตอนนี้ป่วยแล้ว
พังไปพังไป ชาร์จอันนี้ cursor เปิดเอามาของ ไม่ต้องห่วงถ้าใกล้ตายบอกกูมี buff
ยืนนิ่งๆเลย
ยืนนิ่งๆไอ้วินยืนนิ่งๆมันจะกินอาหารนะฮะ กินด้วยเงียบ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 
ไม่มีให้กิน
จะเอาปะล่ะมึงเลือดเต็มแล้วนี่มึงจะเอาทำไมล่ะ
ก็มีไม่กินไง
ก็มึงถ้าอยากกินก็บอกกูเสกให้
ต้อง400ไง
โอ้เลือดมึงโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย ย่า ย่า ย่าตูมเละแน่นอน อีช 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 สะใจจริงๆมันเป็น damage ออได้มันมากจริง สายกูเนี่ย เรียบร้อยไปกันต่อ เป็นยังพี่วินชินหรือยัง
เริ่มชินแล้วแหละ
จริงก็ไม่มีแล้วเพราะว่าเกมมันมั่วๆอยู่แล้วไงซัดกระจายขนาดนี้ กินขนาดเงียบ
ยานะมีระเบิด
จ้ะ ขอให้โดนตัวเองตาย <laughs> ไม่โดนตัวเองตายอ้าวมี
กูไม่อยู่ใกล้มึงเด็ดขาดอะมีระเบิดอะ
กา กิงกา กิงกา ขอขี่ด้วย
จะขี่ก็ตามสบาย
กูจะขี่ทั้งนั้นมาเอาไหมกูขี่
อย่าลืมสิตรงนี้มีน้ำมัน
ไม่สนกูเผาไปด้วยนั่นไง <laughs> วินจะตายเพราะกูอยากครึ่งหลอดเลยไหม
ยืนนิ่งๆไม่กินไว้ติดไฟอยู่
มันไม่มีอาหารไงดูที่ใต้เลือดมันก่อนจะมีอาหารอยู่
ก็มันไม่มีอาหาร
อ๋อ
ถ้ามีคือก็จะเอาไปกินจะเอาไม่กูจะเสกให้
เอามา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกูโดนตีอยู่พ่นไฟแม่ง กูไม่ขี่แล้วแม่งอะ วินครับระวังครับมาครับอาหารเก็บไว้กิน
มึงขึ้นขี่ไอ้ไดโนเสาร์หรือได้เลย
ยืนเฉยๆนั่นแหละกูเสกให้ละ เรียบร้อยหน้าที่กูรู้แล้วเลย ยิงเข้าไป
เอาไอ้ดาวามันขึ้นขี่ไดโนเสาร์เฉย
เอาทำไมวะกูจะเอา
มันสั่งมันได้มั้งรู้สึกไหนสั่งมันได้เชิญสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมพี่สามเหลี่ยม นั่นแหละ ไป
อย่าเดินบนไฟครับ
เดินบนไฟ อย่าไปแตะไฟครับพี่ อ๋อไฟเยอร์ อีหมดเดี๋ยวชาร์จก่อน เก็บศพเพื่อนมาด้วยไหนก็มาขั้นนี้กันแล้ว ป๋ามาเร็วครับอย่ามัวแต่ห่วงขวานครับ สปอนได้ไม่ต้องห่วง มืดอีกแล้วไป อยู่ไหนเนี่ยออกอยู่นี่หาตัวเองไม่เจอมืด พยายามมองซิเรตนมเข้าไว้ ไอ้ นี่แช่กาแฟกลับมานี่ต้องเล่นอีกรอบเนี่ยเพื่อเก็บ quest นี่แก
อ๋อไม่ได้นั่นเหรอ
ใช่
เรื่องมันเศร้าเลย
เรื่องมันเศร้าจริง แล้วขอก็ต้องบอกน้องๆนะว่าน้องก็จะจ้องโทษพี่ไม่ได้นะเพราะว่าอย่างที่ว่าพี่เล่นกับเพื่อนไงก็ต้องอย่างนี้แหละอะไรเงี้ย ถ้าน้องไม่เคยเล่นเพื่อนน้องไม่เข้าใจหรอกอะไรเงี้ยอย่ามาเผาเพื่อนตรงนี้นะไว้บอกไว้ก่อนอะไรเงี้ย
มันมีถังน้ำกับถังน้ำมัน
เออใช่ treasure rank 4เย่
โอม ออกมา
โอ้เดี๋ยวเวทหมดอย่าพึ่ง ใจเย็น มันไม่ไฟเยอร์มันเต็มไปหมดเลยเฮ้ย
ใครเผาอ่ะ
ว่ามึงอะไรมึงขี่ raptor พ่นไฟได้ก็คือมึงแล้วล่ะจังหวะนี้
เพราะมันเผา
นั่นไงเอามาแล้วไปของกูละกระโดดข้ามมาแล้วอ่ะ ไอ้นี่มันกล่องน้ำมันเปล่าเนี่ย
เฮียแม่งกูจะตายแล้ว
กล่องน้ำมัน
นั่นไงกูว่าแล้ว
โดน <laughs> โดนดวาฟตายแน่ๆนั่นกล่องน้ำ
เออ
ถังน้ำ
มีน้ำแล้วเออดีมาก
ไปเลย
กูเสกยาให้อาเสกอาหารให้อาเสกอาหารให้กิน
กูตายแล้ว
มึงเลเวลเยอะกูนะเว้ยป๋า
เออเขากินอาหารเนี่ยเออสบายไม่มีเสียเลือดโอ้
ไม่เรื่องเลยป๋า
เออ
นี่กูเวลหนึ่งนะเนี่ยทำไมกูรอด ปลอดภัย มากกว่ามึงวะ
At the bottom of the stairs is an area connected to
เอออะไรวะเนี่ย ตายแล้ว
แต่ว่ารอบนี้ไฟมันเยอะกว่า
This seems your most likely escape route.
นั่นดิไฟ damage มันโคตรเยอะรอบเนี้ย เพราะอะไรวะ
อยู่ในปาร์ตี้
อ้าวอาหารอีกแล้วขอบคุณครับแงบแงบกินชีสอร่อยจริงๆ เฮ้อเจอบอสยังวะ
เจอแล้วห้องเนี่ย
ไม่ต้องห่วงกูมี buff มึงซัดเลยแน่นอน เดี๋ยวกูชาร์จเวทรอก่อน buff ลุยเลยพวกเรา ลุยเลย ลุยเลยสุดยอด buff แล้วซัดเลย วินนี่แม่งเป็นนักเวทแต่โหดมากอ้าวลุยเข้าไป ดอกละ200ดอกละ100กว่าโหโคตรแรงอ่ะ แต่แรงอันนี้ยังตีไม่ค่อยเข้าอยู่เนี่ยขนาดยังไม่ครึ่งหลอดเลยสุดยอด ชาร์จ เอาแม่งไม่โดนอีกแม่งเสือกสลับรางกูอีกไอ้เชี่ย เอา buff ที่2จัดไป อย่ายอมแพ้ buff เข้าไป buff เข้าไป
ทำไมรถมันเยอะรถเยอะอยู่วะ
ก็กูเป็นคนยิงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถวูบอยู่เนี่ย
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
อยู่กับตัวมันอะ ไม่เข้ามี
โอ้ตายอีกแล้ว
buff ไม่ตาย buff มึงไม่ใช่เหรอ buff อยู่ไม่ใช่เหรอ buff แต่โดนตีเข้าใช่ไหม
เออบัฟเข้า
มันแค่เป็น defense ที่เพิ่มหรือเปล่า
น่าจะใช่ <laughs> โอเคโอเคโอเค
โอเคแม่งมีกูลุยคนเดียวรู้สึกลำบากว่ะ
<laughs>
แกคิดถึงกูไหม
เพิ่งเข้าใจเพิ่งเข้าใจใช่ไหมว่าความเราคือเป็นเช่นนี้อะไรเงี้ย
อารมณ์แบบมึง support กัน2ตัวแล้วกูลุยอยู่ตัวเดียวเนี่ยแล้วแม่งขวานล้วนๆอ่ะ
กูแม่งอ่อนวะ
นอนนั่งตูดงอนงานอยู่เมื่อกี้ โอ้ย กูจะตายมั้งแล้วเดี๋ยวกูกินยาก่อนเออ ชาร์จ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 เร็ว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 ช่วยป๋า buff กูหมดแล้วนี่วะเอากูเสกอาหารให้กินแล้วกัน เรียบร้อย
ตกด้วย
มันมาป่ากูยังไม่ตายสักตัว
เออ
มึงลองตีคนเดียวไหม
โอ้ถ้ากูเล่นนักธนูป่านนี้กูก็เข้าไปตีวงในกับมึง
After defeating the Minotaur, you moved through the
แล้ว
เดี๋ยวกูจะคอย ดูเดี๋ยวกูจะอยู่ห่างๆให้มึงตี
sewers filth.
สบายๆเลย
You were able to safely
ไม่ได้
เออกู เล่นนักเวท
escape from behind the enemy lines.
เออ
ไม่นักหนูทางนั้นมึงอะอะไรวะ
อยากจะลองอะไรแปลกใหม่
ใหม่ๆ อือหือ
ปกติเป็นนักสู้ระยะประชิดลองเปลี่ยนแนวมั่ง
จ้ะ อัพปู11แล้วกูเย
ใคร่รู้ว่าวันพุธกูอาจจะมานั่งเก็บเวลกับพวก <laughs> มาอาจจะมาเอาอาจจะมาใช้ของมึงและเก็บเวลคนเดียวก็ได้
ตามสบายกูก็เก็บกับมึงแหละเพราะกูเป็นเจ้าของห้อง กูนั่งเล่นตลอดอยู่แล้ว เวล10แล้วเย่ โอ้โห
โอ้อย่างนั้นกูก็เต็มฝัง
เนี่ยแค่ของกูของมึงมันแยกกันนะ
อ๋อเหรอ
เออคาถาอันคาถาของมึงของกูเนี่ยของมึงอะของมึงจะเป็นล็อตคือเป็นคาถาแบบอันนั้นน่ะ
ไม้เท้าไม้เท้าล็อตล็อตล็อตกับไม้เท้า
ไม้เท้าเออของกูเป็น staff เป็นไม้คาถาเข้าใจไหม
อ๋อ
เออ
11 เก็บไว้11เก็บไว้
อันนี้ อันไหนอันนี้เหรอ
หวานเออนั่นแหละ
ฮะของกูไม่เก็บมั้งอันเนี้ยไม่จำเป็นมั้ง
แรงอี
rank E อ่ะไม่ค่อยดูไม่น่าใช้เลย
แล้วของกูแรงอะไรนะ
rank B เว้ยโคตรดีเลย
โอเคก็ดี
นี่เวลเหรอ
เวล3อ่ะเก็บไว้ให้ อันนี้ rank E อีกแล้วอ่ะเวล1อ่ะเผื่ออยากเอาไปใส่ อันนี้อ่ะกูใส่ได้เอามา นี่ของกูกับของเกตอีกแล้วของกูของเกตนี่ผู้หญิงนะก็เลยใส่กำไลข้อมือเหมือนกัน ของมือมึง ไม่อ๋อมันเป็นเอลเหมือนกันใช่ไหมมันเป็นเอลเหมือนกันไงสองคนนี้
เวลแปด ใช่
ก็เลยใส่ของคล้ายๆกัน นั่นก็คือจากที่ว่าของจะคล้ายๆกันแล้วก็ต่างกันหน่อยหนึ่งสลับกันใส่ได้
อ๋อแต่อาวุธต่างกันเลยฮะ
อาวุธต่างกันเลยใช่ เป็น staff เป็น wand เป็นต่างๆซึ่งแต่ละอันก็จะมีท่าไม่เหมือนกันก็เอาไปลองสตาร์ทใช้ลองสตาร์ทแล้วกดใช้ดู สตาร์ทแล้ว equip ดู equipment อ่ะเข้าไปโอ
โอ้
นั่นแหละแล้วก็ลองกด lightning rod ซื้อใส่ได้ไหมมีอันเนี่ยอันนี้
นะ
ไม่มึงใส่แทนคาถาดิมึงเลือกคาถาอยู่ไงนี่ไงบวกเข้าไป ถ้าเป็นธาตุไฟเหมือนเดิมบวก damage object ว่าเป็นสีแดงธาตุไฟอันนี้ ถุงมือมึงใส่ไว้ดีแล้วมึงมาใส่พวกนั้นแทนดีกว่าใส่ช่องอื่นแทน ใช่ไหมคือช่อง equip อ่ะมันไม่ใช่ช่องแบบ equip เป็นชิ้นเป็นชิ้นไงคือทั้งหมดนี่คือช่องที่มึงใส่อยู่เข้าใจไหม
อ๋อ
ที่มึงเก็บติดตัวได้คือช่องพวกนี้เข้าใจไหมเพราะงั้นมึงต้องใส่ให้ครบไปเลยไม่ต้อง ทิ้งไม่ต้องเหลือไว้เข้าใจป่ะ
ใส่ไปดีครับพี่เอ้ย
มีกระสุนโค้งก็เหมือนกูแหละ
เต็มเวอร์
กระสุนโค้งเหมือนกูแหละ
โหดเนาะ
มีอย่างอื่นไหม อันนี้จะพังแล้ว
อย่าลืมซ่อมขวานด้วย
อันนี้ขวานนี่ไม่ได้ใช้แล้ว
อ่าฮะ
คิดว่านะ
มั้ง
อ๋อไม่ใช่แล้วโอเค
damage ลดลงละ
เวลห้าแต่เวลห้าหรือเปล่าเอ้ย
ไปขายทั้งนั้น
99 72โอเค
อือฮึ4 ทุ่มแล้วนี่หว่า
อืม
โอ้ยังนานเล่นกันเป็นชั่วโมงเล่นมา2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเกมเนี้ย ลง
ชั่วโมงได้เวล9 เองเหรอวะ
กันยาวๆอ่ะ โหเกมมันยาวจะตาย เล่นด่านเราเวลอ่ะบางทีด่านหนึ่งก็ไม่อัพต้องมีอ่ะเข้าใจป่ะ
โอ้โห
HP บวก9
อ่ะเอาไงป่าจะเอาอะไรต่อ
เปลี่ยนดีกว่าเป็นอะไรมี knockback 25% กับ knockback 20%บวกไฟ กูกันไฟก่อนละ
อ่ะฮะ กันไฟอีกแล้วอะ ทำไมต้องกันไฟด้วย กลัวอะไร
ตาย
เมื่อกี้ไงกูโดนไฟคอกตายไอ้สัส
ไปเมื่อกี้ ตายเมื่อกี้อ่ะเลยต้องกันไฟเลย
กระจอกจริงๆไอ้ป่าเอ้ย
กระจอกว่ะ ป่าแม่งกระจอก
มันก็โดดหลบเอาเด็กบ้า
เออ
กูขี้เกียจสับขา
นักเวทสองคนยังโดดหลบได้เลย เป็นอเมซอนขาแข็งแรงขนาดนี้
<laughs> ขามึงโดดได้สูงกว่ากูสองเท่าด้วยซ้ำ
มัน ใส่แหวนอันเดียวกันมันใส่
น่าจะเป็นอันเดียวกันนะมันเลยใส่ไม่ได้ไง ซ้ำใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
you have มันบอกว่า you have มีอันหนึ่งไปแล้วนี่ไง ใส่ซ้ำของชิ้นเดิมใส่ซ้ำกันไม่ได้อะไรเงี้ยต้องใส่คนละชิ้นกันไปเรื่อย
แย่จุงเบย
ๆฮะสม
อันนี้ไม่ใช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 ้ทิ้งแม่งเลย
จ้ะ เรียบร้อยไหม
เลย
มางั้นก็ตากูบ้าง ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ย คาถาเก็บไว้ก่อนแล้วกันอยากรู้มันคาถาไฟแต่ damage มันยังไม่พอขายที่ดินเนี่ยเสียดายเหมือนกัน ไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ spell ช่องกูโคตรน้อยเลยว่ะรู้สึกว่าช่องตัวเองน้อยว่ะใช่ไหม
ไม่รู้
ช่องกูน้อยกว่าพวกมึงเยอะเลยอะ
ครับดิ
มีเกี่ยวด้วยเหรอวะ
2 4 6 7
ของกูมี7ช่องมึงมี8ช่องไหมอ่ะ
เออลองดูอีก
นี่อะไรนะบวกไฟ resistance บวก damage demonic ลบ knockback 25 น็อกกัน knockback 25% แต่พลังป้องกันต่ำกูติดบวกพลังป้องกันไปก่อนแล้วกัน เน้นกันไว้ก่อนแล้วกันเรื่องอะไรนี้ไม่ค่อยสนอยู่แล้วยุ่มยิ้ม แว่นนี่ดีแล้วดีมาก นี่ถ้ากูซื้อ spell ใหม่ก็ต้องเสียอีกหนึ่งช่องเพื่ออัพ spell ใช่ไหมเพื่อใส่ spell ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอะไรวะ ทำไมกูมันลำบากได้ขนาดนี้สตาร์ทดูของมึงดิมันกี่ช่อง
1 2 3 4 5 6
7 เหมือนกันวะเออไปว่าเท่ากันแต่ของกูมันเปลืองกับ
7
skill กูนี่แหละ
เล่นกันหลายคนนี่แม่งวุ่นวายเว้ย
วุ่นวายใช่บอกแล้วคือถึงบอกว่าทำไมมัน
มันเหมาะจะซื้อวีต้ามาแล้วมานั่งโคบกันแล้วมี PS3 ไปเป็นจอดูคนเดียวอะไรอย่างงี้มากกว่า
บายเซล
อะไรเงี้ยอย่างนั้นมากกว่า
มีใครจะขายอาวุธเลยไหม
ของกูขายคาถาที่
ขายดาบกาแฟทิ้ง
อันนี้
คาถาไอ้ที่ไฟอ่ะซ้ำกัน 2อันอ่ะ
ดาบดาบ ดาบนี่ขายทิ้งเลยก็ได้
นี่เหรอ
อ่ะ
มั่นใจ
เออ
หายนะ
ขายเลย
เออ
ขายเลย กูคาถา300นะขายเลย
โล่โล่โล่อันล่างสุดไปเลย
อันนี้ 300ไหนมี 3มี3
ขายโล่ให้หมด
ก็ 2อันนั่นแหละ2อันอันแรกอ่ะเออนั่นแหละขายไปเลยไม่ใช้อยู่แล้ว
เออ 3 นี่เหรอ D class อันเนี้ย
อันนี้ก็ขายไปเลยไม่ใช้
โลเอาไหนไอ
โลไอ้คาถา 200ก็ขายก็ได้ของกูโล่200ก็ขายไปเลย
อันล่างสุดล่างสุด
200นี่เหรอ
เออ200ขายไปเลย ไม่เก็บละ
แล้วเนี่ย
นี่หอยวินงานเก่ามันขายไปเลย0 บาท
0 บาท
ก็ของเริ่มต้นไงของเริ่มต้นย่อมไม่มีอะไร
นี่ อันนี้ไม่มีใครใส่ไม่มีใครใส่
โหมั่นใจเหลือเกิน
ตังค์แม่งมีตั้ง13,000แล้ว
ตังค์ก็13,000แล้วมึงเก็บบ้างก็ได้นะ
คือ status ไม่บวกมันกูไม่ค่อยสนอ่ะ
ก็จริงอะนะ ไอ้ที่บวกไอ้ที่เก็บไว้ให้วินใส่ดิ
นะอะไร
ไอ้วินยังไม่ถึงไหมอ่ะ
มันไม่ใส่เออก็ปล่อย
อ๋อโอเคไม่ว่ากันปล่อยมันเก็บไว้เงี้ย
เดี๋ยวถามมันยังเนี่ย
ก็มันไม่ใส่อะก็ปล่อยให้มันใส่มันไม่ยอมใส่อ่ะ
เมื่อกี้เห็นไหมคือเมื่อกี้มันปรับมันเปลี่ยนมาใส่ได้คือมันลดแต่กระทา
เออแต่มันไม่ยอมใส่ของมันเองอ่ะ
เออแล้วเมื่อกี้ quest เราเคลียร์ยังวะ
นั่นสินะของเยอะแยะ
ฮะ
อะ
นั่นดิ
อะไรเลย
quest
ว่า quest เคลียร์อย่างวะเลยใช่ลืมดูไปเลย ทำอะไรวะ
เลื่อนเลื่อนไปอีก
Open the treasure chest without walking on the slip off ให้เราเดินไปที่โดยที่ออกไม่ตื่นเหรอ ทำยังไงวะ
แล้วออกตรงไหนมันหลับ
นั่นแหละใช่ไหมไม่เคยเห็นเลย
เอาตรงไหนมันหลับ
เราก็ซัดมันตลอดนี่หว่าตลอดทางเลยนี่หว่า
Open the treasure
เปิดประตูเปิดกล่องเปิดหีบสักอย่างหนึ่ง
เปิดหีบ ตรงไหน
ไม่รู้
คือเปิดยังไงมอนก็มาอยู่แล้ว
ใช่
เราต้องหาประตูลับอีกใช่ไหมเนี่ย
มั้ง
ลำบากว่ะ
โอ้ยโดนไฟ
ลำบากจังเลย
เดี๋ยวเข้าไปอีกรอบดิเผื่อผ่านแล้ว
When you tell him that
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอะไรวะ โอ้ลำบากว่ะ มี2 point เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวนะดูอัพ skill สายหน่อยดีวะ อยากอัพ skill ธาตุตรงนี้ด้วย อันนี้อะไรเนี่ย Gravity Create Spell Gravity to pull enemy จะดึงมันเข้ามาทำไมวะแม่งก็ตีกูหรอกไอ้บ้า
ให้กูตี
เจ้าเหรอ
ไม่
นั่นแหละกูจะ buff ให้ แต่ spell พวกนี้กูเสียดายที่มันใช้ได้เป็นจำนวนครั้งที่มันใช้ได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยกูเสียดายตรงนี้แหละแม่งจำนวนครั้งแล้วแม่งลำบากชิบหายเลย ก็ไม่มีอะไรให้ต้องใช้เพิ่มต้องอัพเพิ่ม นี่ไม่น่าอัพเลยนะเสียดายไม่น่าอัพเลยนี่ ไม่เห็นไปใช้อะไรได้เลย อ๋อคือถ้าเพื่อนตายกูไปกดชุบใช่ไหมเนี่ยอ๋อ skill ชุบของกูเอง buff นี้ก็อัพไม่ได้โอเคเก็บไว้แค่นี้แหละ ฮะพี่วินอัพ skill บ้างก็ได้
กูลด
แล้วมึงจะตีอยู่ทำไมเนี่ย
ออกอะไรนะ
โอ้ย
โอ้
มันจะเอาเหรอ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 อ๋อ
กดหน้ามันเป็นอย่างนี้
ให้กดหน้าอย่างหนึ่งกดหลังอย่างหนึ่งไอ้กดหน้ากันหนึ่งกดลงกดลงอย่างหนึ่งกดขึ้นอย่างหนึ่งไง
อือฮึ
ไฟเนี่ยเลือดเด้งจิกจิกอยู่นั่นแหละ
ไฟวอล
อีกคือ
When you tell him that you can't.
อ่ะ เดินสกิล
อะไรวะ เดิน skill
skill มี3 point
command กับ wizard ต่างกันไงวะ
common
เออ
common คือเหมือนกับอัพเป็น status ของตัวเอง
อ๋อ
ส่วน wizard คือเป็น
Status พื้นฐานของตัวละคร
ใช่
skill สินะ
ใช่อันนี้เป็น skill ติดตัว
เอาง่ายอันนี้มันจะ passive
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น active
active อันนั้นเป็น passive
อันนั้นเป็น passive
มี maximum mana
ใช่ ยังอัพไม่ได้เวลไม่ถึงไง
อ๋อ นี่เวล5เวล3อะไรเงี้ยนะเวล7
อ่าฮะ มันต้องการเวลเท่าไหร่เนี่ยต้องการเวล3จะปลดล็อกได้อะไรเงี้ยต้องรอเวล
10 3 3 5 10 7
ไม่
เอา max พูดผิด
อันนั้น
max พูดผิดอันนั้น max
ไอ้แดงๆนี่คือเลเวลที่มึงมีอยู่ต้องเหนือไปอีกบรรทัดหนึ่งก็คือ 8
ต้องเหนือไปบรรทัดหนึ่งใช่
อ๋อ
อัพไม่ได้อันนี้ skill อันนี้มันกูต้องใช้เป็น spell ที่ใช้ตามจำนวนครั้งพวกเนี้ย
Storm
spell storm spell flame burst อะไรเงี้ย พวกนี้ต้องใช้เป็นครั้งจะเป็นจำนวนครั้ง
ไว้รอไม่ cast แล้วค่อยมานั่งอ่านดูเดียวอ่ะ
ก็ได้ทั้งนั้น บอกกันไหมล่ะทั้งนั้น
เออ
พอก่อนไหมวันนี้พอกันแล้วโอเคน้องก็จบกันไปกับ
พอก่อน
part นี้แล้วกันนะยาวมาก ก็เดี๋ยวพี่ลงไปเรื่อยๆแล้วกันไม่ว่ากันอะไรเงี้ยก็อาจจะลงสัปดาห์ละ 2-3 คลิปก็โอ้โหยาวอ่ะเดี๋ยวพี่มาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งตอนวิวสูงๆอีกทีหนึ่ง เนาะโอเคจบกันไป part นี้อย่าลืมชอบก็ like Subscribe Facebook เช่นเคยเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผมเย้
งั้นตอนนี้หาแมปเล่นนะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ